Powerful Morning คำพูดทรงพลังยามเช้า เก้าสิบ วัน เมื่อคุณฝึกสิ่งนี้ติดต่อกัน เก้าสิบ วัน คำพูดนี้จะสร้างนิสัยและเปลี่ยนชีวิตคุณในที่สุด เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ฉันมีพลัง ฉันถูกรัก ฉันเป็นที่รัก ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันเปิดรับ ฉันมั่งคั่ง ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเชื่อในตัวเอง ฉันมีแรงจูงใจ ฉันทุ่มเท ฉันมั่นใจ ฉันไม่กลัว ฉันกำลังดำเนินการในวันนี้ ฉันมีพลัง ฉันใจดี ฉันสมดุล ฉันคิดบวก ฉันสงบสุข ฉันสบายใจ ฉันคืออิสรภาพ ฉันชาญฉลาด ฉันสบายใจ ฉันสงบสุข ฉันอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือน ด้วยความถี่ของคนสำเร็จ ฉันคือคนสำเร็จ ฉันอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนของความมั่งคั่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักตัวเอง ฉันเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันวิเศษมาก ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันร่าเริง ฉันมีความสุข ฉันอิ่มอกอิ่มใจ ฉันโชคดีที่สุด ฉันใช้ชีวิตตามความฝันที่เป็นจริง ฉันกำลังขยายตัว ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมีสุขภาพดี ฉันมีชีวิตชีวา ฉันมีเกียรติ ฉันซื่อสัตย์ ฉันสง่างาม ฉันเป็นที่รัก ฉันจริงใจ ฉันนับถือตัวเอง ฉันมีการศึกษาที่ยอดเยี่ยม ฉันเข้าใจธุรกิจ ฉันดูดีมีเสน่ห์ ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันได้รับการคุ้มครอง ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นความมั่งคั่งทางการเงิน ฉันมีเสน่ห์ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร ฉันมีความสุข ฉันได้รับความสุข ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันได้รับการนำทางจากจักรวาล และทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันคู่ควรกับมัน ฉันคู่ควรกับคุณภาพชีวิตสูงสุด ฉันคู่ควรกับมาตรฐานชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยความสุข ฉันรักความสุข ฉันเคารพตัวเอง ฉันมีน้ำใจ ฉันเข้าใจจิตใจตัวเอง ฉันเข้าใจความปรารถนาตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับคำอวยพรทั้งหมด ฉันแบ่งปันกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ฉันอยู่ในการควบคุมความคิดของฉัน ฉันควบคุมความรู้สึกของฉันเอง ฉันควบคุมอารมณ์ของฉันเอง ฉันอยู่ในการควบคุมพฤติกรรมของฉันเอง ฉันเชื่อในตัวฉัน ฉันเคารพในตัวฉัน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการประสบความสำเร็จเสมอ ง่ายๆสบายๆ ทุกความสำเร็จที่ฉันต้องการ มันมีอยู่แล้วภายในตัวฉัน ประตูแห่งโอกาสและความอุดมสมบูรณ์ เปิดให้กับฉันแล้ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นใหญ่และยิ่งใหญ่มากพอ ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันคู่ควรในสิ่งที่ฉันเป็น ในตอนนี้ ฉันเป็นคนมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนที่น่าทึ่ง ฉันเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน ฉันเป็นที่รัก ฉันสมาร์ทและดูดีอย่างที่สุด ฉันเป็นคนสำคัญ ฉันเก่ง ฉันคือคนพิเศษ ฉันคือคนพิเศษ ฉันชาญฉลาด ฉันปลอดภัย ฉันไว้ใจได้ ฉันมีความสามารถ ฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีประโยชน์ ฉันซื่อสัตย์ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนชาญฉลาด ฉันกำลังขยายตัว ฉันรวย ฉันรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมีสุขภาพดี ฉันโชคดีทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันบริหารงานได้ยอดเยี่ยม ฉันค้าขายได้เงินมากมาย ฉันสง่างาม ฉันคือคนขายดี ฉันจริงใจ ฉันนับถือตัวเอง ฉันเข้าใจธุรกิจ ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันคือคนขายดี ฉันวิเศษมาก ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีความสุข ฉันมีความสงบสุข ฉันร่าเริง ฉันสงบสุข ฉันอยู่ในความสั่นสะเทือนด้วยความถี่ของความมั่งคั่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันขอบคุณ ฉันเก่ง ฉันคืออิสรภาพทางการเงิน ฉันคืออิสรภาพทางเวลา ฉันคือรายได้ Passive Income ฉันคือคนที่ชาญฉลาด ฉันคือความสบายใจ ฉันอยู่ในคลื่นความถี่ของความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่สำเร็จ ฉันมีแรงจูงใจ ฉันทุ่มเท ฉันมั่นใจ ฉันไม่กลัว ฉันกล้าหาญ ฉันลงมือทำทันที ฉันทรงพลังในทุกๆวัน ฉันมีความสุข ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเชื่อในตัวเอง ฉันเคารพในตัวเอง ฉันคือแสงสว่าง ฉันสง่างาม ฉันนับถือตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันดูดีและมีเสน่ห์เรียบร้อยแล้ว ฉันปลอดภัย ฉันมั่นคง ฉันมั่นคงทางชีวิต ฉันมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันมั่งคั่งทางการเงิน ฉันมั่งคั่งทางชีวิต ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ฉันคู่ควรกับชีวิตที่มีความสุข ฉันเคารพในตัวเอง ฉันเคารพในงานของฉัน ฉันเคารพความรักของฉัน ฉันเคารพการงานของฉัน ฉันเข้าใจตัวเองเป็นอย่างดี ฉันเข้าใจความคิดของฉัน ฉันเป็นเจ้านายความคิดของฉัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันควบคุมความคิดของฉัน ฉันควบคุมความรู้สึกของฉัน ฉันควบคุมอารมณ์ของฉัน ฉันอยู่ในพฤติกรรมที่ฉันต้องการ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตฉันเอง ฉันเชื่อในตัวฉัน ฉันเคารพในตัวฉัน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อให้ประสบความสำเร็จ มีอยู่แล้วภายในตัวฉัน ประตูแห่งโอกาสและความอุดมสมบูรณ์ เปิดให้ฉันแล้ว ฉันปล่อยให้ตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ฉันคู่ควรในสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนที่น่าทึ่ง ฉันดูดีและมีเสน่ห์ ฉันเป็นที่รัก ฉันคือคนพิเศษ ฉันชาญฉลาด ฉันร่ำรวย ฉันมีประโยชน์ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนชาญฉลาด ฉันมีค่าคู่ควรกับความสุขความร่ำรวย ฉันได้รับการนำทางจากจักรวาล และทุกสิ่งที่ฉันทำและคิด ฉันคู่ควรกับมันเสมอ ฉันคู่ควรกับคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันเป็นอิสระทางเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันพร้อมเปิดรับโชคดีในเช้าวันนี้ ฉันพร้อมเปิดรับโอกาสในเช้าวันนี้ ฉันพร้อมเปิดรับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีในเช้าวันนี้ ฉันอนุญาต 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ในเช้าวันนี้แล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ